แปลได้ด้วยเพจ Fina มังงะสบายๆ ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ เมืองหลินเฉิง เธอหายไปแล้ว ไม่ได้การละ ถ้าวันนี้หาตัวเธอไม่เจอแล้วก็ เรากลับไปโดนอัดเละแน่นอน เดี๋ยวฉันไปดูทางนี้ นายไปดูทางนั้นนะ ดูท่าทางตอนนี้ฉันน่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ นี่มัน ใครเนี่ย อย่าขยับ อย่าดิ้นนะ ไม่อย่างนั้นนะ ฉันฆ่านายตายแน่ โมโน่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ นายไปดูตรงโน้นสิ เธอเป็นอะไรเหรอ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า นายไม่กลัวฉันเหรอ ถ้าเธออยากฆ่าฉันแล้วก็เธอคงฆ่าไปตั้งแต่แรกแล้ว มียาแก้ปวดไหม มีสิ รอฉันแป๊บหนึ่งนะ ขอบคุณนะ ฉันทำให้เธอดีกว่า ฉันเรียนการปฐมพยาบาลมานะ รอยกระสุนนี่นะ มันอาจจะเจ็บหน่อยนะ อยากได้ยาชามะ อืม โอเค เธอก็หน้าตาดีมากนี่นะ ฉันมาเล่นฉีดยาชาให้เธอหน่อยดีกว่า ไม่ต้องหรอก ทำต่อเลย โอเค ได้ เสร็จแล้ว ขอบคุณมากนะ เธอเอาเสื้อไปเปลี่ยนเถอะนะ เสื้อเธอน่ะมันใส่ไม่ได้หรอ เดี๋ยวฉันเปลี่ยนเอง นายหันหลังไปก่อน <laughs> ฉันหาเธอเจอละ เสร็จแล้ว ถ้าฝนหยุดตกฉันจะไป ขอบคุณมาก อืม ขอบคุณมากๆนะ ที่ช่วยฉัน สามเดือนต่อมา เมืองเจียงหนาน เอ้ย นิก นายทำนะ นายทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยัง จอห์นสัน นี่ต้องขอบคุณนิกเลยนะเพราะนิกเนี่ยฉันเลยทำงานเสร็จก่อนกำหนดตั้งหนึ่งอาทิตย์นะ แล้วเธอล่ะเป็นไงบ้างคราวที่แล้วโดนยิงมาไม่ใช่เหรอแผลเป็นไงบ้างแล้วล่ะ เป็นแผลเป็นหรือเปล่า ดีขึ้นแล้ว แล้วเรื่องที่ฉันให้นายไปหาเป็นไงบ้าง คราวที่แล้วที่เธอโดนตามค่ะ มีคนตามสืบข้อมูลของเธอด้วย แต่ว่า มีคนเร็วกว่าเราไปก้าวหนึ่ง แล้วก็จับคนที่เราตามอยู่ได้แล้วด้วยล่ะ แล้วเขาก็เหลือแต่หัวกลับมาให้เราเท่านั้น จะว่าไปมันก็แปลกมากเลยนะ แต่นั่นน่ะมันต้องเป็นคนแบบไหนกันถึงได้ลอบเข้าถ้ำเสือ โดยที่เสือไม่รู้ตัว แถมยังฆ่าคนได้อย่างไร้ความปราณีอีกด้วย กล้องวงจรปิดวันนั้นก็โดนลบภาพออกไปหมดแล้ว หาข้อมูลไม่เจอเลย ตัวตนของเธอที่เป็นแฮกเกอร์นอกจากฉันแล้วใครที่รู้เรื่องนี้บ้างล่ะ ใครจะไปคิดว่าเด็กผู้หญิงอายุ สิบเจ็ด ปีคนนี้ จะกลายเป็นอาชญากรที่ประเทศต้องการตัว ในวงการแฮกเกอร์จะมีคนอยู่แค่สามประเภท หมวกดำ หมวกขาว หมวกเทา ถ้าพูดได้ก็คือหมวกดำคือคนเลว หมวกขาวเนี่ยทุกคนจะมองว่าเป็นคนดี ส่วนหมวกเทาเนี่ยจะเป็นคนโตๆสมชื่อเลวไม่ดี แต่ก็ไม่เลว แต่ก็เป็นคนหนึ่งในนั้นด้วย ฉายาของเธอคือเค มันย่อมาจากคิงนั่นแหละ มีนายคนเดียวทำไมเหรอ เปล่า ก็แค่อยากให้เธอระวังตัวไว้ ฉันจะกลับไปที่เมืองหลินเฉิงหน่อย หลินเฉิง ไปทำอะไร ไปหาญาตินะ หลินเฉิง เอาเงินที่มีอยู่ไหมฉันเดี๋ยวนี้ ฉันเตือนแกไว้ก่อนเลยนะ อย่าคิดลองดีกับพวกฉันนะเว้ย มีเงินเท่าไหร่ออกมา ให้ฉันเดี๋ยวนี้นะเว้ย ถ้ารีบออกมา แกก็จะได้รีบกลับบ้านไง ไม่มีเงิน ไอ้เวรเอ้ย ช่วยหลีกทางหน่อยได้ปะ ยายหนูหลงทางหรือเปล่าจ๊ะ ตรงนี้มันไม่ใช่ทางเดินแล้ว หรือว่าอยากให้พวกพี่ไปส่งหรือเปล่าล่ะ มันน่าดีนะ รีบไปจับไอ้นั่นเร็ว กล้าดียังไงมาพูดแบบนี้กับฉัน ไม่รู้ซะแล้วว่าที่นี่ใครใหญ่ที่สุด แต่ไม่ต้องเตะตรงนี้ด้วยวะ โอ้ยเจ็บจังเลย ฮะ อ่อนอัดชะมัด ยีนี่แต่ทางรับมือยากรีบไปเร็ว ขอบคุณนะ ฉันชื่อเสี่ยหยุน เฉินเนียนเสวีย งานเลี้ยงของตระกูลเฉิน ตะเวียตะเวียคราวหลังนะกลับมาบ้านไม่ต้องเอาอะไรมาหรอกนะ ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกปู่ ปู่จะพาหนูไปซื้อเอง เฉินจินกัว ต้นตระกูลเฉิน ปู่ของเฉินเนียนเสวีย ปู่ครับดื่มน้อยๆหน่อยสิครับ เฉินปอเฉิง พี่ชายคนโต น้องสาวโดนขายไปให้คนที่เจียงหนานตั้งแต่ห้าขวบ หายไปตั้งหลายปี แต่กลับเพิ่งได้ข่าวเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เอง ดูท่าทางคุณปู่น่าจะดีใจหนักมากเลยล่ะ ตะเวียตะเวียอยากได้อะไรก็บอกพี่สามได้เลยนะ เฉินสู้พี่ชายคนที่สาม สวีสวีเหมือนแม่มากเลยอะดูเว็บเดียวก็รู้แล้วว่าเป็นลูกสาวบ้านเรา เฉินเชียว่า พี่สาวคนรอง เดี๋ยวแม่ก็จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ ถ้ารู้ว่าเธอกลับมาแม่ต้องดีใจมากเลยล่ะ ครอบครัวเหรอ <laughs> เริ่มปวดหัวอีกแล้วสินะ ใครกันแล้วเนี่ย สวีสวีบนโลกนี้มีคนรักเธอด้วยเหรอ แต่ยังมีคนที่รักเธออย่างจริงใจ มีเพื่อนที่รักเธอ แต่ว่าไม่มีใครที่จะรักเธอได้เท่าฉัน สวีสวี รอฉันก่อนนะ ฉันจะหาเธอให้เจอ เธอเป็นใครกันนะ ทำไมถึงมาอยู่ในหัวของฉันได้ล่ะ สวีสวีเป็นอะไรไม่สบายเหรอ กลับมาแล้วจ้า ชื่อหวานเจียง หวานเจียงกลับมาแล้ว รีบมานี่เร็ว พี่สาวของเธอกลับมาแล้วนะ มาทำความรู้จักเร็ว พี่สาว ต่อไปหวานเจียงต้องดูแลพี่เขาดีๆด้วยนะลูกนะ ทายาทตัวจริงกับตระกูลเฉินกลับมาแล้วจริงๆเหรอ เลิกคิดได้แล้วนะ ฉันว่าแค่เด็กที่ตระกูลเฉินเก็บมาเลี้ยง ได้ใช้ชีวิตแบบนี้มานานก็น่าจะพอแล้วไม่ใช่เหรอ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะพี่ โรงเรียนมัธยมหลินเฉิง พี่คะ เดี๋ยวหนูพาพี่ไปทำเอกสารที่ห้องธุรการนะ ผู้บอกว่าให้พาพี่ไปรู้จักพื้นที่รอบๆโรงเรียนด้วย ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวฉันไปเองก็ได้ ห้องผอ เอาล่ะ เอกสารขอกลับมาเรียนก็เรียบร้อยหมดแล้ว สวัสดีค่ะผอ หนูมาทำเอกสารขอเข้าเรียนนะคะ เข้ามาได้ เขาอีกแล้วเหรอ สวีสวีเราได้เจอกันอีกแล้วนะ ฉันนี่สวีพอดีเลย พวกเธอสองคนได้อยู่ห้องเดียวกันนะ เสี่ยยุนเธอพาเฉินเนี่ยเสียไปด้วย เลยก็แล้วกันนะ ได้ครับ บังเอิญจังเลยนะ ได้เจอกันอีกแล้ว อืม นักเรียนทุกคน วันนี้เสี่ยยุนจะกลับมาเรียนกับพวกเราแล้วนะ และวันนี้เราก็มีนักเรียนที่ย้ายเข้ามาใหม่ด้วยหนึ่งคน ชื่อเฉินเนี่ยเสวียทุกคนช่วยดูแลเพื่อนด้วยนะ ที่นั่งดีจังเลยอะ สวีสวี ฉันบอกเธอแล้วว่าฉันจะหาเธอให้เจอ เป้าหมายของพวกมันคือข้าเอง มันไม่ทำร้ายเจ้าหรอก ไม่ อาเซีย รับปากข้ามาว่าเจ้าจะใช้ชีวิตอย่างดี เจ้าเป็นถึงเทพแห่งสวรรค์แต่ข้ามันเป็นแค่ปีศาจเลือดผสมเท่านั้น เจ้าไม่ควรจะต้องมาเจ็บปวดเพราะข้า ไม่เสวีย อย่านะเจ้าอย่าหนีข้าไป อาเซีย ข้าขอเพียงแค่บนโลกนี้ยังมีคนที่รักข้า เสวียเสวียถ้าเจ้าไปเกิดใหม่ ข้าเชื่อจะต้องมีคนรักเจ้า ครอบครัวของเจ้าจะต้องรักเจ้า จะต้องมีเพื่อนที่คอยปกป้อง แต่ว่าไม่มีใครที่จะรักเจ้าได้เท่าข้าอีกแล้วเสวียเสวีย รอข้านะ ข้าจะไปหาเจ้า เสวียเสวียชาตินี้ฉันจะอยู่เคียงข้างตัวเองนะ และจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอได้เด็ดขาด การเคลื่อนที่แบบวงกลมด้วยความเร็วสม่ำเสมอคือ เธอเข้าใจหรือเปล่า อธิบายฉันฟังหน่อยได้ไหมฉันไม่เข้าใจที่อาจารย์พูดเลยอะ อืม ไม่เข้าใจตรงไหนล่ะ ตรงนี้อะ วิธีนี้อะนะ สวีสวี เข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้ว ที่อย่าดูรูปที่ฉันวาดสิ เจนนี่สวี เออเออไปกินข้าวด้วยกันไหมอะเธอมาที่นี่วันแรกเดี๋ยวจะหาที่นั่งในโรงอาหารไม่ได้นะ เออเออ ขอโทษด้วยนะ ฉันจะไปกับเซี่ยหยุนนะ งั้นไปกินข้าวด้วยกันเถอะ พี่คะ ไปกินข้าวกัน ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวฉันไปกับเซี่ยหยุนก็ได้ ถ้างั้นพี่มีเรื่องอะไรก็ไปหาฉันที่ห้องเรียนได้เลยนะคะ ชิ ทำไมต้องมั่นหน้าขนาดนั้นด้วยยะ วันต่อมา หน้าด้านนางแรดนางตอแหล ใครเป็นคนทำ ตอนที่ฉันกลับมาที่ห้องฉันก็เห็นเย่สื่อจ้างห้องหนึ่งอะเดินออกจากห้องเพอพอดี มห้าทับหนึ่ง ใครคือเย่จือจ้าง พี่ ฉันเอง มาหาฉันมีเรื่องอะไรล่ะ <laughs> เธอทำอะไรอ่ะปล่อยฉันนะ มห้าทับเก้า รีบไปบอกอาจารย์เร็ว เธอทำหรือเปล่า ฉันทำเองแล้วทำไม ก็จะไม่ชอบที่เจียงเจียงต้องมานั่งยอมเธอ แต่เธอยังทำท่าทางไม่ได้ใส่ใจเจียงเจียงอีก เจียงเจียงเป็นคนดีขนาดนั้น ฉันไม่ยอมให้เธอไปรังแกเจียงเจียงหรอกนะ เธอมันไม่สมควรที่จะได้รู้จักกัน เจียงเจียงของฉันด้วยซ้ำจำเอาไว้ พูดจบหรือยังล่ะ โอ๊ย โอ๊ย ปล่อยนะ พี่คะ หนูขอจัดการเรื่องนี้เองได้ไหม พี่คะ หนูว่าให้เธอเอาโต๊ะของเธอมาเปลี่ยนให้พี่แบบนี้โอเคไหมคะ ห้ามใครช่วยอีนี่ทั้งนั้น จินเนียนทุเวศนี่ทำกับเย่สือจ้างเกินไปหรือเปล่าวะน่าดี เย่สือจ้างก็ตัวเล็กแค่นั้นเองอะยกโต๊ะคนเดียวแบบนี้จะไหวได้ยังไง มันหนักมากเลยนะ ไปย้ายมาเถอะ ฉันไม่ชอบคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะ จือซ่าง เจียงเจียงฉันแค่อยากจะทวงคืนความยุติธรรมให้เธอ สื่อจ้างเฉินเนียนเสวี่ยน่ะเป็นทายาทที่แท้จริงของตระกูลเฉินนะ เธอไม่ได้รังแกอะไรฉันด้วย เธอทำให้ฉันผิดหวังมากเลยนะ เย่สือจ้าง ชื่อหวานเจียง อาจารย์เรียกเธอสองคนไปพบอะ ในพวกเธอเล่ามาสิว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ยังต้องถามอีกหรอครับ พี่จือซ่างเป็นนักเรียนที่มีผลคะแนนดีอันดับต้นๆของโรงเรียน เธอจะก่อเรื่องได้ยังไงกัน มันเป็นเพราะนักเรียนของห้องอาจารย์นั่นแหละครับเฉินเนียนเสวี่ย เธอดูไม่ใช่นักเรียนที่ดีสักหน่อย ทำไมถึง อาจารย์ อาจารย์เจ้าคะ คราวนี้เย่สือช่างเนี่ยเป็นคนผิดจริงๆค่ะ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน เธอกับพี่เอ่อเฉินเหนียนเสวี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกันทั้งนั้นนะคะ นี่เธอไม่คิดจะปกป้องเย่สือช่างเลยเหรอ จะเจียงเจียง นี่ ในเมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้เฉินเหนียนเสวี่ยก็ออกไปก่อน เดี๋ยวอาจารย์จัดการต่อเอง วันนี้เซี่ยหยุนไม่มาเรียนเหรอ เฉินเหนียนเสวี่ย ครูเห็นในประวัติว่าบ้านเธอกับเซี่ยหยุนอยู่ใกล้กัน เลิกเรียนแล้วช่วยไปดูเขาให้ครูหน่อยได้ไหม ที่หยุนเขาร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะ ลาป่วยตลอดเลย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ครูกลัวว่าเขาจะเรียนไม่ทันเพื่อนๆนะ ได้ค่ะอาจารย์ พี่ชายคะ ทำไมพี่ถึงใส่ชุดของพี่เขาอีกแล้วล่ะ หนูไม่ชอบให้พี่เป็นแบบนี้เลย หนิงหนิง คราวนี้พี่รีบออกจากบ้านมานะ คราวหน้าไม่เอาแบบนี้แล้วเนาะ พี่คะ หนิงหนิง กลับบ้านไปรอพี่ก่อนนะ พี่มีเรื่องต้องคุยกับพี่สาวคนนี้หน่อยนะ ได้เลย งั้นพี่ต้องรีบกลับมาหาหนูนะ พี่ชายงั้นเหรอ ฉันไม่ได้อยากจะเข้าไปอยู่ในตระกูลเฉินแล้วนะ ตอนนั้นคุณปู่เป็นคนช่วยฉันไว้ ฉันก็เลยโกหกไปว่าฉันไม่มีบ้าน และบังเอิญว่าหน้าตาฉันเนี่ยเหมือนลูกสาวตระกูลเฉินที่หายตัวไป หลังจากนั้นตระกูลเฉินก็รับฉันไปเลี้ยง เอาใหม่นะ ไม่ติดภาพอีกแล้ว น้องสาวของฉันก็ยังเด็ก ฉันก็เลย ก็เลยต้องมากลายเป็นลูกสาวตระกูลเฉินแทน เพื่อแลกกับการที่จะได้มีชีวิตอยู่อย่างสบาย ฉัน เธอจะบอกเรื่องนี้กับคนในตระกูลเฉินได้ไหม เรื่องที่ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนะ ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันสักหน่อย ขอบคุณนะ พี่สาว คุณเป็นเพื่อนของคุณชายเหรอครับ เชิญเข้ามาเลยครับ เมื่อคืนคุณชายโดนลมจนเป็นไข้ เพิ่งจะลดไปเมื่อตอนบ่ายนี่เองครับ เชิญเข้ามาก่อนเลยครับผม คุณชายชอบอยู่เงียบๆ ปกติที่บ้านก็เลยมีแต่คุณชายกับผมแค่สองคนนะครับ อย่างนี้นี่เอง ไม่น่าล่ะคราวที่แล้ว ที่ฉันโดนยิงถึงได้หลบเข้ามาในบ้านนี้อย่างง่ายดายเลย นี่ห้องของคุณชายครับ เชิญได้เลยครับผม เข้ามาได้ เธอเองเหรอ สเวียสเวีย นายช่วยเรียกชื่อเต็มฉันได้มะ สเวียสเวีย อาจารย์ครูว่านายจะเรียนไม่ทันเพื่อน นายอ่านเองเข้าใจหรือเปล่า น่าจะได้อยู่นะ ฉันไม่แน่ใจ สเวียสเวียช่วยอธิบายหน่อยได้มะ วันนี้ วันนี้เราเรียนเรื่องนี้นะ สเวียสเวีย เอานี่มาใส่ตรงนี้แล้วก็โอเคแล้วล่ะ เอ๊ะ ชาตินี้ ฉันจะคอยอยู่เคียงข้างตัวเอง เอามาใส่ตรงนี้ก็แก้ได้แล้ว ยังมีตรงไหนไม่เข้าใจอีกไหม ตัวเวียตัวเวียฉันไม่เข้าใจตรงนี้อะ สเวียสเวีย สมการนี้ ฉันจะทำให้เธออยู่ข้างกายฉันไปตลอดชีวิตให้ได้เลย